มายืนค้ำแอวปาเล็กซี่คือแท้น้อบัดนี้บ่แม่นหยังเด้หัวแต่กลับมาจากเที่ยวไทยเงินเบิดแล้วเฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้ปะเอาเหรียญไปแลก ในฝรั่งเศสเขาจะมีตู้แลกเหรียญที่เป็นทั้งของธนาคาร แล้วก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้า เราสามารถเอาเหรียญมาแลกแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องแยกเหรียญห้าเหรียญสิบนะคะ มีเท่าไรจะหอบถุงมาเลย เดี๋ยวเขาสิแยกให้ในตู้เอง ตู้นี้จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสให้เลือก พอเราเลือกภาษาได้แล้วก็ทำการเทเหรียญลงไป เทผสมกันได้เลยค่ะ ถ้ามันติดก็เอามือเขี่ยนิดนึง หน้าจอก็จะแจ้งบอกเรื่อยๆค่ะว่าเหรียญของเราที่ใส่ลงไปเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ มีเหรียญอะไรบ้าง เหรียญไหนที่เก่าตู้ก็จะไม่รับ เขาก็จะลงมาที่ช่องนี้ค่ะ ให้เราลองเอากลับไปใส่ใหม่อีกครั้ง คือบางเหรียญเนี่ยมันก็จะใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้ ถ้ารอบที่สองตู้ยังไม่รับก็ไม่ต้องดันทุรังไปใส่ค่ะ ให้เก็บไปซื้ออย่างอื่น พอเครื่องนับเหรียญเสร็จเราก็ต้องไปกดบอกว่าเราเสร็จแล้ว จะมีคำถามขึ้นมาหน้าจอว่าเราเคยใช้ตู้นี้ไหม อันนี้ก็กดตอบไป เครื่องก็จะปริ้นสลิปมาให้แบบนี้ค่ะ เราจะใช้เจ้าใบนี้เพื่อจ่ายค่าช้อปปิ้งของเราในวันนี้ เงื่อนไขของเขาก็คือจะต้องใช้ซื้อของในสาขาที่เราไปแลกตังค์ในวันนี้ ตู้ตั้งที่ห้างไหนก็ต้องไปซื้อที่ห้างนั้น ถ้าเกินกว่าที่แลกมาก็แค่ควักตังค์เพิ่ม แต่ถ้าใช้น้อยกว่าที่แลกมาเขาไม่คืนนะจ๊ะ มาอยู่กันที่ห้างคาฟู วันนี้จะพามาดูโซนของกินนานาชาติค่ะ เขาก็จะมีธงปักเรียงรายบอกประเภทของอาหารของแต่ละชาติ แล้วธงไทยจะพลาดได้ไง ก็มีทั้งยี่ห้อที่คุ้นแล้วก็ไม่คุ้นตา จะประมาณแบบไทยเหรอวะ ไทยไหนวะ เครื่องแกงสำเร็จรูปบางอย่าง ก็เพิ่งมาเคยเห็นที่นี่เหมือนกัน ส่วนเรื่องของรสชาติก็จะไม่ได้เผ็ดไม่ได้จัดจ้านทำมาให้เพื่อต่างชาติเขาปรุงกินได้ด้วย ส่วนฉันน่ะมันลิ้นจระเข้ปรุงแล้วปรุงอีกยุสูเอ้ย แล้วใครที่บอกว่าอยู่เมืองนอกลำบากนะ ซุ่มนี่มันซุ่มสกัดดาวรุ่ง มันขวางทางกันเป็นซุปตาของเฮา ที่เธอบอกว่าลำบากเนี่ยเพราะว่าเจ้าขี้ถี่นะคะ เขามีขายให้เบิร์ดสุยาง มีหอดสากหอดโคกข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีครบ มีขายยันในแอปคันไพ่ขี้คานแบกก็สั่งในแอปเอาให้เขาไปส่งบ้าน ห้างนี้ก็พอให้ช่วยหาของกินได้พอแก้ขัดนะคะ ส่วนตู้แช่แข็งก็จะมีพวกขนมโมชิ ติ่มซำปอเปี๊ยะเวียดนาม เกี๊ยวซ่า ของคำเล็ก ๆ แบบแช่แข็ง มาที่โซนอาหารสดเราจะไม่พาไปดูที่อื่น สายผีปอบเครื่องหนอเครื่องในหัวจอกหัวใจมีเบิร์ดสุยางหนึ่งวันพันเมนูก็ยังวะ ส่วนผักสดก็มีเยอะแยะละลานตาค่ะ หลายอย่างเอาไปปรับใช้กับเมนูไทยของเราได้ บางอย่างก็จะติดราคาเอาไว้แล้ว บางอย่างก็ต้องเอามาชั่งคิดเงินเอง บักขามแพ็คใบข้าวเหนียวก็มาจ้า มีขายตลอดทั้งปี ผลไม้ฝั่งเอเชียก็พอมีอยู่บ้าง พอให้ได้เลือกซื้อกิน มีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ มียันต้นกล้วย อยากได้หยังก็ซื้อเอาบัดนี้